สวัสดีครับ วันนี้มาชวนกินอีกแล้ว วันนี้มาชวนกินของหวาน กินนี่ วุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อม1 กิโล อากาศร้อนๆก็ต้องกินของหวานๆเนาะ อันนี้ซื้อมาพร้อมกับไอ้ไข่มุกบราวน์ชูการ์คราวที่แล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่ายี่ห้อนี้35 บาทเองถุงเบ้อเร่อเลย มาลองดูว่าของถูก รสชาติอร่อยจะมีจริงอยู่ไหม แกะยากซะงั้น ก็ดันไม่เอากรรไกรมาตัดเนาะ หอมกลิ่นสละ มันก็กลิ่นน้ำเฮลบูบอยอ่ะ นี่อากาศร้อนต้องจัดของหวาน ใส่น้ำแข็งหน่อยนึงให้มันเย็นๆ โหสีแดงสีสันน่ากินดีเนาะ ดูดิ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาครับพี่น้อง มากินวุ้นมะพร้าวด้วยกันนะครับ นี่ครับ ยกยังไงนี่ เห็นไหม กินครับ อร่อยอยู่นะ อันนี้อร่อยกว่าไข่มุกบราวน์ชูการ์ แต่จะกินหมดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ ต้องคอยดูกันต่อไป เหนียวหนุบ ของถูกรสชาติดีมีอยู่จริงฮะ กรุบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับน้ำแข็ง อันเนี้ย ถุง35 บาทเองถุงเบ้อเร่อเลยอะ มันเป็นแบบที่เขาเอาไปทำใส่น้ำแข็งใสอะครับอันเนี้ย ราคาถูกรสชาติอร่อย กินของเผ็ดๆก็ทรมานปาก กินของหวานๆถ้ากินเยอะๆก็เลี่ยน แต่ก็กินง่ายกว่าของเผ็ดละ ไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ จะหมดหรือเปล่า มาลุ้นกัน ผมว่าวันนี้ต้องเหมือนกับคราวที่กินปีโป้แน่ๆเลยอ่ะ พอกินปีโป้เสร็จก็ต้องรีบไปหาซื้อส้มตำมากิน มันหวานมันเลี่ยน อันนี้ก็หวาน ตอนนี้อยากกินส้มตำแล้วอ่ะ ชักอิ่มแล้วครับ เริ่มอืดแล้ว คงเพราะกินเผ็ดได้ไม่เหมือนคนอื่นมั้ง เลยไม่ค่อยมีใครอยากกดติดตามเท่าไหร่ ทำไปทำมาบางทีก็รู้สึกท้อเนาะ ไม่มีใครติดตาม คนดูก็น้อย มาเลยครับ มากินของหวานน้ำกัน อากาศร้อนๆกินของหวานก็ ได้นะ เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวกินวุ้นมะพร้าวให้หมด ส่วนน้ำมันคงไม่หมดอ่ะ ใครตามมาจาก Facebook แล้วมากดติดตาม คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าตามมาจาก Facebook จ้า หรือว่าใครตามมาจาก TikTok มากดติดตามผม แล้วช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่ามาจาก TikTok จ้า ในเมื่อ YouTube เขาซ่อนคลิปเรา เราก็ต้องพยายามดิ้นรนโปรโมตตัวเองอะเนาะ เพื่อให้คนเขารู้จักช่องเราเยอะๆ อิ่มครับ เดือดร้อนละ สู้ครับ เหลืออีกไม่เยอะแล้วอะ กินหมดกิโลนึงนี่ทำว่าตาเหลือกได้เหมือนกันนะเนี่ย ต้องเคี้ยวนานหน่อย กินทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องเคี้ยวให้มันนานหน่อย เคี้ยวไม่นานไม่ละเอียด เดี๋ยวกินเข้าไปกว่ามันจะย่อยเนาะ ไปเป็นก้อนๆอยู่ในท้อง เดี๋ยวท้องอืดอีก คนอื่นเขากินแบบพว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 บเคี้ยวต่อต่อต่อยัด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  เหมือนมีเครื่องโม่อยู่ในปากยังไงก็ไม่รู้ กินได้ไวมากอะ แต่ผมกินเหมือนเขาไม่ได้ ถ่ายคลิปแต่ละครั้งมาถ่ายกลางคืน ถ่ายกลางคืน แสงธรรมชาติมันไม่มี มันก็ต้องใช้แสงจากหลอดไฟ พอใช้แสงจากหลอดไฟ มันก็แบบ มีมุมมืดบ้าง มุมสว่างบ้าง ภาพก็เลยออกมาไม่ค่อยสวย จะออกไปนั่งกินนอกสถานที่ ก็ดู จะไม่มีที่ให้ถ่าย สงสัยต้องหาโอกาสกลับบ้านต่างจังหวัด แล้วไปนั่งถ่ายที่ต่างจังหวัด มีมุมถ่ายเยอะที่ต่างจังหวัด แต่บ้านในกรุงเทพไม่มีจุด ไม่มีที่ถ่าย ถ่ายนอกบ้านก็ รถเยอะ เสียงรถเยอะ เสียงรบกวนเยอะ ก็จำเป็นต้องมาถ่ายในห้องอย่างนี้แหละ พูดมากนี่ไม่ใช่อะไรนะ อิ่ม แน่นนะครับพี่น้อง แต่ถึงจะอิ่มสักแค่ไหน ยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปหาอะไรเผ็ดๆกิน ตักยากละเหลือน้อยละ ชิ้นสุดท้าย ในที่สุดก็หมดจนได้ 1 กิโล หมดได้ ไม่น่าเชื่อ เหลือแต่น้ำแข็งกับน้ำมัน หมดแล้วครับ ใครดูมาถึงตอนนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปหาส้มตำกินก่อน